ครับสวัสดีพี่ป้านะอาพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับผมก็ ลาวพัฒนาวันวันจันทร์เนาะ วันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิมตอนแรกว่าจะไลฟ์สดพอดี อืมเสียงเครื่องมันดัง <laughs> โอ้โห นะเสียงเครื่องมันดังก็คือมันมันแสบแก้วหูมากไม่มีสมาธินะก็เลยไม่ไลฟ์นะครับลงเป็น คลิปสดเอ่อคลิปแห้งให้ก็แล้วกันเนาะอืมนะเดี๋ยวอาจจะลงเป็นระยะสั้นเพราะว่ามันเสียง ดังมากเลยไม่รับไม่ได้มัน แสบแก้วหูมากสมาธิไม่มีเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยสำหรับ คือ <laughs> หน้าบ้านเขา ทำอะไรไม่รู้นะครับอ่ะสำหรับลาวพัฒนาศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่ เด่นแปดเนาะอ่าเด่นแปดก็จะเข้าที่แปด แปด แปดโอ้ยเบิ้ลรอบก่อนถ้ามาแบบนี้นะ คือเก้าหกผมก็มีแล้วก็เอ่อ แปดแปดก็จับเบิ้ลไว้ให้นะไม่มานะก็ไปตามตูดมาแบบหมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับ หนึ่งห้าหกเก้า แปดแปดนะครับก็ลืมจับเบิ้ลให้นะวันพระรอบก่อนที่ ออกอ่ะผมจับ อ๋อวันวันนี้ก็คือวันพระคิดว่าน่าจะมาแล้วก็มีเก้าแปดเนาะผมคิดว่าแปดน่าจะมาแต่เป็นเป็นมั่นใจว่าคิดว่าศูนย์จะติดมาไม่มาเนาะสี่ตัวนั้นไป ไปเข้าเด่นตรงเนี้ยมาตามหลักอยู่นะหก เนี่ย หกกับแปด เสียงดังไปหน่อยต้องขออภัยจริงๆนะไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ย หกกับแปดนะ ร้อยงวดนี้หลุดนะครับเด่นศุกร์เข้า ทั้งหกทั้งแปดเลย ตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูวันนี้กัน ปวดหัวเลย <laughs> เออเอารีบจบนะครับก็ต้องขออภัยสำหรับ คลิปนี้นะเสียงแสบเข้าหูมากเลยนะครับเลขในตารางก่อน นะวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ จันทร์ที่สิบสี่เลขในตารางรอบนี้นะครับจะประกอบไปด้วย เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับ เก้า สอง ห้า หกนะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนจะเด่นไปที่ เก้าศูนย์ สอง ห้าครับสิบหน่วยบนนะเก้าศูนย์สองห้า เด่นล่างนะครับ สี่ห้าหก เจ็ดนะครับเด่นล่างสี่ห้าหกเจ็ด ส่วนเด่นวันจันทร์วันนี้ได้เด่นไปที่ หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปด หลักร้อยประกอบไปด้วย เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับ อ่ะตามนี้ หลักร้อยรอบนี้ประกอบไปด้วยเจ็ด สี่ หนึ่งนะครับวันนี้ผมจะเน้นไปที่ ตัวนี้นะครับ จะเด่นที่เจ็ดกับรองสี่นะครับหลักร้อยเด่นเจ็ดรองสี่นะครับตามด้วยหนึ่ง อืมส่วนเด่นสองตัววันนี้ผมให้เด่นไปที่ ห้า หกครับ นะครับสองตัวสายเหนื่อยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี ห้าแล้วก็หกนะครับ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ มั่นใจว่ามันน่าจะมีห้ามีหกครับ ส่วนชุดเจาะนะครับชุดเจาะมาดูเด่น เด่นบนก่อนเลย ชุดเด่นบนนะครับประกอบไปด้วย ห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้า สองศูนย์นะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้า สองศูนย์ ตรงนี้ เด่นบนนะครับ ส่วนตัวรองนะครับก็ประกอบไปด้วย เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด รองบนครับเด่นบนรองบนที่เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์วันนี้ทับเบิลก็คือเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ส่วนชุดเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง ประกอบไปด้วย ห้าสี่ หกเจ็ดวันนี้ผมตัดตามแต้มให้เลยนะครับส่วนตัวรองตัวกันกันไปที่ แปดห้าเม็ดเดียวอ่ะ ตรงนี้ ดูตามลูกศรไปแล้วกันนะครับผมจะชี้ให้ดู เด่นล่าง รองล่างกันบนได้ครับรองล่างกันบนได้ ถ้าจะกันนะ บนวันนี้จะต้องมีเก้าศูนย์สองห้าเป็นตัวสิบหน่วยส่วนเด่นล่างสี่ห้าหกเจ็ดเด่นวันจันทร์หกเจ็ดแปด ร้อยเจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ดกับสี่นะครับอันนี้ผมแยกให้เลย แยกแบบเด่นให้เลยนะเนี่ยเด่นบนก็จะเด่นที่สี่ชุดนี้ห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้า สองศูนย์ ส่วนชุดรองบนเก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์อันนี้เด่นตามแต้มครับวันนี้ผมลองใช้แต้มมาตัดดู แต้มมาตัดดูใช้สองสูตรชนแล้วมันได้ ตามนี้ครับ นะสูตรล่างใช้สองสูตรชนแล้วได้ ตัดเด่นได้ตัวนี้ นะครับอันนี้ลองใช้สูตรแต่สูตรเด่นบนผมใช้ สูตรเดียวสูตรใหม่ ลอง ลองตัดแต้มดูเอาแต้มตัดดูอ่ะมันได้ตามนี้เด่นห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้า สองศูนย์ นะครับอันนี้ลองใช้แต้มตัดดูแล้วได้อยู่ตัดประมาณนี้นะครับ ชุด ที่เด่นนะครับก็จะมี สี่ชุดนี้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้าวันนี้ผม เลือกตามสูตรแล้วก็ตัดจากแต้มนะครับเลือกตามสูตรแล้วก็ตัดจากแต้มอันนี้คือชุดเด่นล่าง ผมจะขีดเส้นใต้ให้นะครับอันไหนที่เด่นอันไหนที่รองไม่ขีดนะครับ นะผมเลือกขีดเฉพาะเด่นให้นะเออเสียงเงียบไปแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดต้องขออภัยจริงแล้วว่าจะไลฟ์แบบเออพูดคุยกันหน่อยนะครับไม่ไม่มีสมาธิเลยนะครับ รู้สึกว่าแสบแก้วหูมาก ไม่ ไม่ไหว ลงเป็นไลฟ์นะบางทีผมปิดได้ปิดแล้วเออ stop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนได้ครับ อ่านี่ตามนี้นะครับตามนี้เด้อแม่เอ้ย <laughs> ตามนี้เด้อแม่ผู้ใดเบิ่งนำ นี่ผมเน้นห้าเก้า ห้าศูนย์ สองเก้า สองศูนย์บน กันล่างเด้อนะครับส่วนเด่นล่างผมสิเน้นไปที่ห้าสี่กับหกเจ็ดครับสองเม็ดห้าสี่ หกเจ็ด ส่วนตัวรองล่างนะครับตามแต้มเลยคือแปดห้าครับ ตามนี้ครับแต้มสามครับ เออลองล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดก็จะมีเบิ้ลเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ระวังไว้วันนี้ นะครับถ้าเบิ้ลเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์มาได้ครับ <laughs> สามตัวสามตัวเน้นมามาเบิ่งสามตัวเน้นกันนะครับ สามตัวเน้นคอยสิเน้นยังสิถือบ่มื้อนี้ <laughs> อืมสามตัวเน้นวันนี้นะครับวันนี้จัดไปที่ตัวนี้เลยครับ จัดแค่ ตัวนี้ครับตัวแรกเลยเจ็ด ห้าเก้า แล้วก็ เจ็ด ห้าศูนย์ สี่ห้าเก้า สี่ห้าศูนย์ อีกชุดหนึ่ง เจ็ดสองเก้า แล้วก็ เจ็ดสองศูนย์ ตามนี้ครับ เนาะหกชุด อ่าหกชุดนี้ ชุดที่เด่นที่สุดก็จะอยู่ที่ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าศูนย์ สี่ห้าเก้า สี่ห้าศูนย์ครับสี่ชุดเด่นนี้ นะครับ ส่วนสี่ตัววันนี้วางไปที่ สี่ตัวนะ ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าศูนย์เบิ้ลห้านะ หกเจ็ด ห้าเก้าแล้วก็ หกเจ็ด ห้าศูนย์ครับ <coughs> ชอบชุดไหนเป็นพิเศษชอบหมดเลย <laughs> ก็เน้นห้าศูนย์กับห้าเก้าและสองศูนย์สองเก้านะครับ เนาะเป็นตัวที่เด่นอ่าทีนี้มาดูเอ่อ เลขธูปเลขธูปปู่ที่จุดไปเมื่อกี้นะครับ นะอาจจะได้ไม่ตรงกันก็จะมีเด่นอ่ามีนี่นี่ใครใคร ใครจะตามเลขธูปนะครับก็จะไม่เกี่ยวกับคำนวณนะเลขธูปก็คือจะไม่เกี่ยวกับคำนวณอยู่แล้วนะมันก็ คือตัวเลขมันอาจจะตรงกันไม่ตรงกันได้สี่สามหกครับเลขเกือบเรียงนะสามสี่หกสามสี่ห้าไม่แน่อาจจะมา อาจจะมีเด่นเด่นมานะก็คือเด่นในตัวเนี้ย ตัวไหน เด่นอะไร เด่นสี่อ่ะ เด่นหกอ่ะอ่าวันนี้ผมให้วิ่งหกด้วย เห็นไหมก็มีหกนะกลับหัวเป็นเก้าได้ไหม ได้ครับ <laughs> เนี่ยเด่นหกมานะ เด่นหกแล้วก็สี่ผมจับห้าสี่ก็ใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะครับ สี่หกแต่ไม่มีสามนี่แหละใครจะจับ ชุดนี้ไป ลุ้นกันก็ได้นะครับสำหรับเลขทูปเนาะก็จะมีสี่ตรงเนี้ย ไหมสี่มีหกอ่าตรงนี้ อาจจะแยกกันตรงนี้หน่อยจะไม่เกี่ยวกันเลยสี่หก แต่สามนี่ใครจะเอามาใส่ก็ได้นะไม่ผมไม่มีในตารางนะครับสาม จะตัดสี่หกได้ครับ สี่หกอ่ะเด่นล่างนะถ้าสี่หกมาเด่นล่างครับ ในเลขธูปนะก็ฝากไว้พิจารณาก็แล้วกันสำหรับเลขธูป สี่สามหกครับ เลขธูป นะไม่เกี่ยวกับคำนวณนะครับ คำนวณผมให้เด่นหกกับห้าเออก็ใกล้เคียงนะ <laughs> นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงมีหกมานะมีสี่ สี่สามหกใครจับชุดนี้เสี่ยงด้วยก็ได้นะครับ เนาะวันนี้ก็ขอให้ปังกันนะครับนะตอนแรกว่าจะไลฟ์เอาเป็นคลิปแห้งนี่แหละ นี่วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอมีห้ากับหกนะห้ากับหกนะจะส่งไปที่รัฐบาลไทยนะครับผมว่าน่าจะมาสัก อาจจะสองตัวได้นะครับอันนี้ตัดแต้มเลยนะคือมันก็ได้ประมาณนี้เด่นบนเนี่ยผมตัดแต้มเลยมันได้สี่ชุดเนี้ย ทำมานะเห็นไหมมันเวลาจับมันผมมีจับเบิ้ลด้วยปกติผมไม่จับเบิ้ลนะวันนี้สูตรมันได้เบิ้ลด้วย จับเบิ้ลให้ด้วยเนี่ยตามนี้ก็คือตามสูตรเลยแต่แต้มมันไม่ชนมันชนที่ตัวนี้ห้าเก้าห้าศูนย์ สองเก้าสองศูนย์นะครับ ตามนี้เลยก็เน้นห้ากับหกนี่แหละห้าก็ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าเยอะนี่ห้าสี่ใช่ไหมหกเจ็ด มีหกตัวเดียวเอง ไม่เป็นไรหกหกตัวเดียวอาจจะมาก็ได้หกเจ็ด ห้าหกหกเจ็ดเอง <laughs> อันนี้ห้าสี่แปดห้าก็เน้นห้าตัวตัวแรกนะ เน้นห้ามากหน่อย อาจจะมีหกนะเพราะว่าวันวันจันทร์มันชอบมีหกด้วย ห้าหกเจ็ดอ่ะไม่ค่อยหนีเท่าไหร่นะครับห้าหกเจ็ดวันนี้ถ้าเลือกเจ็ดมันก็เจ็ดตัวเดียว คือพอมันจับกับแต้มแล้วมันน้อยแต่ถ้าอีกตัวที่เยอะๆก็สองเก้าเนี่ยเก้าเยอะอยู่นะ นะครับเก้าเยอะ แล้วก็จะมีศูนย์ศูนย์ก็เยอะเหมือนกันนะห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ แต่ตัวเด่นมันมีอะไรมีห้า มีสองตรงเนี้ย สองเก้าสองศูนย์เอาเลือกห้าเลือกหกเนี่ยแหละอาจจะเป็นหกเจ็ดก็ได้นะครับเพราะเมื่อกี้ถูกผมก็มีหกนะครับมีหกมาใครจะจับรูดได้ครับ หกกับสี่ไม่มีห้า คิดว่ามีหกอยู่ ศูนย์เนี่ยผมผมว่าน่าจะถ้ามาผมรอบที่แล้วไม่มารอบนี้อาจจะมาเพราะว่ามันจะไปที่รัฐบาลไทยได้นะครับวันนี้อาจจะมีศูนย์ให้เห็นนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะผมผมลุ้นตัวเลขที่มันจะสามารถเดินต่อไปที่ ไทยด้วยนะเวลาผมวิเคราะห์ช่วงก่อนที่ลาวพัฒนาจะออกอ่ะผมจะวิเคราะห์แบบว่ามองตัวเด่นตัวไหน ที่น่าจะมา แล้วก็เดินต่อไปได้นะครับที่มันจะมาแล้วก็มันก็จะ เกี่ยวพันกับ step อื่นต่อไปนะครับอีก step หนึ่งนะ <laughs> ขามขามช็อตไข่เนี่ยมขามช็อตนะครับเออ จักสิขามถึกหรือขามบ่ถึก <laughs> ยังไงขอให้แม่ๆทุกคนนะ โชคดีปังๆกันนะครับผมเนาะโชคดีกับมื้อแลงนี้เนาะสองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาว เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือใครที่ อยู่ต่างประเทศก็ลุ้นกันได้นะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาว่าเราจะวิเคราะห์ไปในทิศทางที่ถูกหรือเปล่าวันนี้เมื่อวานมีเวลาก็เลยลอง ทำสูตรขึ้นมาแล้วไอ้ตัวไหนมันมาล่างบ่อยก็เลยจับเป็นสูตรเลยก็เห็นมันเดินดีแล้วก็เอาแต้มมาตัดแล้วมันก็เออมันมันประมาณนี้ก็เลยลองลองดูนะครับวันนี้ว่าผม จับ สูตร แล้วก็เอาแต้มมาตัด มันได้เด่นอ่ะมันจะเข้าหรือมันจะแป๊กนะครับผมสำหรับวันนี้ โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ